ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เปิด อาร์ พี เนี่ย รีบเปิดเลยนะครับ เดี๋ยวจะไม่มีเวลาทำภารกิจนะ เติม ยู ซี ที่ร้าน Richman Shop นะครับ ใช้เงินแค่เพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ได้ หกร้อยเก้าสิบสาม ยู ซี นะครับ เปิดเลเวลหนึ่งได้ละ วิธีการเติมก็ง่ายๆเลยนะครับ แอด Line ไปที่ แอท Richman Shop อย่าลืมแอดด้วยนะ ใช้แค่เพียง User ไอ ดี แล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้อง Richman Shop เลยนะ เฮ้ย ตรงบ้าน อืม มีคนด้วยนะครับ เหมือนจะเป็นคนกับเพื่อนวิลสันนะ เสียงปืนทางซ้ายไกลๆ น่าจะเป็นเพื่อนวิลสันนะครับ เสียงเท้าทางซ้าย มาละ นี่ไง เฮ้ย เอากระสุน โอ้โห เอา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 เกือบไป ตัวนี้เพื่อนวิลสันนะครับ แต่ว่าข้างหน้าเราเนี่ย น่าจะเป็นคนนะ ตัวที่ยิงทีละนัดเนี่ยไม่ใช่นะครับ ตัวนี้คนนะ น่าจะอยู่ตรงโกดังที่สองนะครับ โกดังกลางนะ เสียงเท้าชัดเลย เฮ้ยนั่นไง โอเค เรารีบตามไปเก็บงานเลยครับ ฝั่งตรงข้ามด้านขวา น่าจะเป็นคนนะครับ แต่ว่าด้านหลังอะไม่ใช่นะ เพื่อนเรายิงนะครับ อยู่ด้านในนะ แถวแถวโซนตรงกลางคอนนะครับ ไป ไปเล่นในโกดังนะครับ ผมจะดูตัวที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะ นี่ไง เอาเพื่อนเรา ล้มอยู่ทางซ้ายนะครับ เสียงปืนอยู่ด้านหน้าเรานะ นี่ไง ยังน็อกอยู่นะครับ รีบตามไปเก็บงานเลย เฮ้ย โอ้โห เกือบไป
Marked a location.
เป็นไง รีเฟกไวชลานะครับ เขาแอบเนียนมากเลยอ่ะ ผมก็วิ่งไม่ทันดูเลยนะครับ ตามเก็บงานก่อนนะ ไม่รู้ว่าไปไหนละ อืมเขาคานหายไปไหนแล้วอ่ะ แถวนี้ไม่มีนะครับ เฮ้ยข้างหน้าเรา คนนะครับ เสียดายไม่มีสโคปนะครับ มีหลายคอมเมนต์เลยนะครับ ถามเข้ามาว่าระยะไกลขนาดนี้อาจารย์มองเห็นได้ไง สิ่งสำคัญเลยนะครับ คือแสงจอนะแสงจอโทรศัพท์เราเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับปรับให้สุดไปเลยนะ ยิ่งแสงสว่างมากเท่าไหร่เนี่ยยิ่งทำให้เรามองเห็นศัตรูได้ง่ายขึ้นนะ แต่ว่าเราก็ต้องคอยระวังด้วยนะครับ การใช้มือถือนานๆหรือว่าจ้องโทรศัพท์นานๆเนี่ยทำให้สายตาเสียได้นะอย่างตัวผมเองผมใช้แว่นนะครับ สายตาผมสั้นอยู่แล้วก็เลยตัดแว่นที่กรองแสงสีฟ้ามาด้วยนะครับ พูดขนาดนี้แล้วเนี่ยสปอนแว่นต้องเข้าแล้วนะครับ เราแว้นไปชาร์จบ้านเทพดีกว่านะครับ อุ๊ย หืมเฉียวหัวไป เราวนอ้อมขวาไปห่างๆเลยนะครับ เขาจะได้ยิงเราไม่โดนนะ
Watch out!
อยู่ดาดฟ้านะครับ ระเบิดก่อนนะ โดดลงไปละ เอาเอารถออกเฉย เฮ้ยโอ้โห โอเค ขับรถหนีแบบนี้ไม่ทันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะหนีแบบนี้ set smoke ก่อนนะอย่างน้อยบังทางรถไปนิดนึงนะครับ เฮ้ยมี buggy มาเอ้า นึกว่ารถเพื่อนนะครับ งานเข้าละ เดี๋ยวปั๊มยาเสร็จแล้วรีบเอารถออกเลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้มันโล่งเกินไปนะ แล้วก็รถสามารถระเบิดได้นะครับ ไป เราวนเข้าไปชาร์จเลย เข้าไปชนตรงห้องน้ำทางขวานะครับ เฮ้ย บักกี้ อืม เกือบไปนะครับ
Help!
แฟร์กันบ้านทางขวานะครับ
Marked a location.
จอดเล่นที่บ้านทางซ้ายได้นะ นี่ไง คนเดียวแน่เลย เสียงเท้าในบ้าน โอเค ตายเลย มีคอมเมนต์ถามเข้ามานะครับว่า เล่นมานานแล้วแต่ว่ายังเล่นไม่ค่อยเก่งเลย อยากจะฝึกเนี่ยต้องฝึกยังไงดี จริงๆแล้วผม ก็ไม่ได้เก่งมากนะครับ
Watch out!
แค่พอตัวรอดได้นะ อาศัยว่าหาพื้นที่เล่นเป็นแล้วก็หามุมเล่นที่ได้เปรียบเป็นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้ผมแนะนำว่าควรฝึกตรงไหนก่อนเนี่ย ผมอยากจะแนะนำให้ฝึกบังคับตัวละครให้คล่องก่อนนะ มีหลายคนนะครับ ไปโฟกัสตรงยิงให้นิ่งกับยิงให้คมอย่างเดียวนะ แต่ว่าไม่ฝึกบังคับตัวละครเลยอะ่ะ ถ้าเกิดว่าเราโดนลุมหรือว่าโดนล้อม หรือว่าต้องดวลตัวตัวนะครับ การบังคับตัวละครเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากฝึกนะครับ ผมแนะนำให้ไปฝึกในโหมด ที ดี เอ็ม นะ พอเราเริ่มคล่องตัวแล้วอ่ะ เราก็ค่อยมาโฟกัสเรื่องการยิงนะครับ ปัจจัยภายนอกสำหรับคนที่เปิด gyro นะครับ การที่จะทำให้เรายิงนิ่งได้เนี่ยคือหนึ่งเลยนะ หาหมอนมารองข้อศอกหรือไม่ก็เอาข้อศอกแนบลำตัวไว้นะครับ เวลาที่เราสเปรย์เนี่ย มันจะนิ่งมากเลย
Marked a location.
สองนะครับ อย่าปล่อยให้ท้องหิวนะ ถ้าหิวเมื่อไหร่เนี่ยมือเราจะสั่นนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องสั่ง MOS BURGER มากินนะ นี่เลยครับ ทงคัตสึเบอร์เกอร์แล้วก็เบอร์เกอร์หมูผัดขิงนะ ซื้อคู่กันลดราคานะครับ เหลือ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท โปรนี้สั่งซื้อที่หน้าร้านแล้วก็ Line Man และ Grabfood เท่านั้นนะครับ
Watch out!
เฮ้ย ข้างหน้าเรา หืม นิดเดียว เกือบน็อกนะครับ เลือกยิงไม่ถูกเลยอ่ะ เฮ้ย ตรงเนิน โอ้โห ใจเย็นนะครับ ถ้าศัตรูอยู่เนินต่ำแบบนี้ ผมแนะนำว่าอย่าวิ่งเข้าไปชาร์จนะครับ เพราะว่าเขาอยู่เนินต่ำเขาจะมองเห็นเราก่อนนะ
Okay.
รอเปิดน็อกให้ได้อีกรอบนึงแล้วค่อยเข้าไปชาร์จนะครับ หูระเบิด เอาเพื่อนเราน็อก ดึงเพื่อนก่อนนะครับ เฮ้ย เสียงระเบิด อ๋อ smoke นะ เพื่อนเราเป็นงานนะครับ smoke ให้ด้วยอ่ะ เฮ้ย อือหือ เต็มเต็ม เสียงเท้าทางซ้าย โอเค เสียงเท้าทางซ้ายด้านบนครับ เหลือทางขวา
Help! Hey! I'm hurt! Give me a hand!
ใจเย็นเพื่อน น่าจะตัวเดียวนะครับ เสียงเท้าในบ้านเห็ด นี่ไง เอาเรียบร้อย
Hey! I'm hurt! Give me a hand!
เมื่อกี้ผมลืมบอกไปนะครับ เอ่อ เบอร์เกอร์หมูผัดขิง แล้วก็ทงคัตสึเบอร์เกอร์ ราคา หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทเนี่ย
ありがとう。
หมดเขตวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองห้าหกสี่ นะครับ เสียงปืนทางขวานะครับ อยู่ไกลๆเลย จอดเนินต่ำนะ เจอแล้วครับ เอา มีใกล้เราด้วยนะครับ ดีนะเพื่อนเราเห็นก่อนนะ เหลือสองคนนะครับ ลองขึ้นมาเช็คบนเนินก่อนนะ เฮ้ยนี่ไง ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซัพพอร์ต เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ